โอเคก็สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Call of Duty Modern Warfare ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Channel JamEmYz นะ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับปืนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน patch เมื่อวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมานะครับ เป็นปืน Rytec AMR แล้วก็จะมาบอกวิธีการปลดล็อกปืนนี้ด้วยว่าทำยังไง ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เจมด้วยนะครับ โอเคก็สำหรับปืน Rytec AMR นะครับ ก็จะเป็นปืน sniper กึ่ง automatic นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในหมวดของ sniper เลย จะไม่ใช่ Marksman นะครับ วิธีการยิงจะเหมือนกับ เอส เค เอส และ Dragunov ที่เป็น automatic แต่ว่าปืน Rytec เนี่ย เวลายิงเนี่ย เป้าอ่ะดีดกว่า Dragunov แล้วก็ เอส เค เอส เยอะมาก พอเรายิงไปหนึ่งนัด เป้าจะเด้งขึ้นบนเลยครับ ตัวนี้ดีดมากนะครับสำหรับปืนนี้ วิธีการปลดล็อก Rytec นะครับ ใช้ Marksman นะครับฆ่าศัตรู สาม ตัว โดยการใช้ Quick Scope ทำทั้งหมด สิบห้ารอบนะครับ เทคนิคสำหรับการปลดล็อก Rytec AMR ถ้ามีตัวเต็มเข้าไปด่าน Shoot House เนี่ย พอทำครบ สาม ตัวปุ๊บให้ออกเกม ออกเกมแล้วเข้าใหม่ทำใหม่ แต่ถ้าสำหรับสายฟรีให้ไปที่โหมด Blood Money นะครับ ก็เหมือนกันฆ่าศัตรู สาม ตัวโดยการใช้ Quick Scope สาม ตัวต่อ หนึ่งเกมทำทั้งหมด สิบห้า เกมนะครับ แล้วไปดูที่ quest นะครับว่ามันขึ้นไหม แต่ของผมมันขึ้น แต่สำหรับด่าน Blood Money ผมไม่มั่นใจว่าจะขึ้นหรือเปล่า ให้ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับคนที่มีตัวเต็มนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ เอ็ม เค สอง ในสาย Marksman เนี่ยผมว่าตัวเนี้ยยิงไวสุดละ ยิงทีนึงถ้าโดนหัวก็ตายเลย พอเราปลดล็อกมาแล้วเราก็จะมาดูที่ Sniper Rifle นะครับ Rytec AMR จะอยู่ด้านล่างสุดเลยเป็นปืนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Rytec AMR ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเก็บเลเวลมาแล้วเนี่ย มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งผมอยากแนะนำ magazine ของสไนตัวนี้ เวลายิงจะเป็นหัวระเบิด ยิงที่แขน แขนขาด ยิงที่ขาขาขาด ยิงที่หัวหัวขาด สายฟรีคงต้องชอบครับ ไม่จำเป็นต้องเติมเลย ถ้าคุณเอาปืนนี้มาเล่น ยิงโดนมันจะมีระเบิด ก็คือมันจะเป็นกระสุนหัวระเบิดนั่นแหละถ้ายิงโดนตัวปุ๊บมันก็จะระเบิดอีกทีหนึ่งอันนี้ผมไปลองมาแล้วในโหมด Plunder ในโหมดสำหรับโหมด Plunder เนี่ยผมว่าถ้าเกาะใส่เกาะครบ สาม ตัวเนี่ย ถ้ายิงโดนนัดเดียวผมว่าไม่ตายนะครับ แต่ถ้ามีเกาะ หนึ่งอันหรือ สอง อันอย่างเงี้ย ผมว่ายิงโดนนัดเดียวน่าจะตาย แล้วแนวทางการแต่งปืนเวลาเล่นในโหมด multiplayer ผมจะมาแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับ Rytec เนี่ย เวลาเข้า scope เนี่ยมันช้ามาก ถ้า barrel barrel ผมแนะนำเป็น F Tech สี่สี่แปด นะครับ เป็นตัวนี้เพื่อเพิ่มการเข้า scope ไว แล้วก็ Movement Speed คือเดินเร็วขึ้นนี่ขึ้นมานิดนึง Optic Optic ให้เป็น วี แอล เค สามจุดศูนย์ ครับ เพิ่มการเข้า scope ไวนะครับ แล้วก็เพิ่มความคล่องตัวด้วย Stock Stock เป็นอันที่ สอง ครับ เวลาเราเข้า scope เนี่ย เราจะเดินไวขึ้นนะครับ แล้วก็มาที่ perk ครับ perk ผมแนะนำให้เป็นตัวนี้นะครับ เพื่อให้มัน reload กระสุนได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยให้เป็นกระสุน ยี่สิบห้าคูณห้าเก้า แมกกาซีนตัวนี้จะเพิ่ม damage ให้เรานะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ยิงตัวขาด แขนขาดขาขาดหัวขาดอันนี้นะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับ ถ้าใครเป็นแนว hardcore ผมว่าตัวนี้เนี่ยคุณจะชอบ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แนวทางการแต่งปืน แล้วเวลายิงเป็นยังไงก็ไปดูตามในคลิปได้เลยนะครับสำหรับปืน Rytec ในคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ
Charlie, stand by.
الله يلعن.
โอเค ก็จบกันไปนะครับกับคลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ